นั่นแหละเล็กกันละ
ใส่ดูนี่คือสีแดงเห็น งูครับ
มันไม่มันสั่นโพด
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งูเข้ารถครับ ใส่มันอยู่ตรงไหน
น้ำนี่มัน
มันมันเข้าไปในหูพัดลมหรอวะ
หายเร็ว อ๋อเขาไปเบิ่งเบิ่งอ่ะ
งูงูอย่างก่อ
มันเขาไม่ได้ตู้แล้วแม่ สองรถยังหรอก
งูเขียวนะ
เออบอกกูสา
งูสา งูงูสาหรือภาษาไทยเขาเรียกงูทางมะพร้าวแม่นมือ
เอาลงไปแล้วครับ
แม่นบ่น้อยเนาะ สิใส่ไดสตาร์ทนะ
แม่น
สองมึงเห็นปะ
นี่มันอยู่นี่พอดีเลย มาจับเกียบเพิ่งมาเนี่ย
เฮ้ยมันก็มีแต่สายไฮดรอลิกเนาะเลี้ยวไปมันก็กลมๆคือกันจักงูอยู่ใส่ อ่ะบ่เห็นตามหัวมัน
เจ้าเรียกว่าข้ามใจนะ
อ้าวเดี๋ยวจะพา มารีวิวอู่ปลาเหลาหน่อย เพราะว่ามี เอฟ ซี เรียกร้องมาว่ารีวิวรถเชเบียหน่อยครับ จัดไปครับ นี่ กำลังทำสีครับ โอ้สีฟ้าสดใส มันคืมเมื่อฝนมันตกพี่น้องโอ้ยปลาเราก็เกี่ยวเขาหัวตะบ่แล้ว สีฟ้าครับ เขาหมุนพ่นแมงเดียวเขาพ่นไปเลยครับ เพื่อนแป๊บนิดหน่อย เขาพ่นเลยครับดูครับการสีฟ้า
ครับครับ
เจ้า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  สีฟ้าวะนี่แม่ บอกเขาหน้าตาคนขับเลยครับ โอ้แผนกดมสี
ถอดกันหน่อยเว้ย เยี่ยม เราเลยขึ้นเดี๋ยวมาโลดขึ้นเนี่ย นี่แหละ
หมดปี
ไอเดียวไปเลยไม่ไป
<laughs> เหลือแค่ ยกอันนี้ใช่ครับลูกดาว
เหลือแค่นี้จะเอาแค่ไหน
เหลือแค่ลูกดาวประมาณสามอาทิตย์แล้วครับเหลือแค่ลูกดาว <laughs> เหลือแค่ลูกดาวประมาณสามอาทิตย์แล้วบุแล้วจากเทีย
ตัดไปมันเบิดบอกด้วยวะ
ดูครับด้านหน้าเขา ใส่ลูกดาวเสร็จ
ตัวไงมันก็มีว่ากัน
พอหมดแล้วนะครับนี่เขาจัดระเบียบมาดีมาก
ตัวไม่ไหน
อ๋อกระบะไงเห็นมีว่า
โล่งดีมากครับ
เอา มันบ่มีแล้วค่ะเจ้าเปลี่ยนใหม่
ไม่ลุงลังนะครับไม่ลุงลัง
รุ่นเก่ามันบ่มีเลยล่ะ
ดูโล่งดีครับไม่ลุงลัง
อะไรลง
โล่งโล่งเลย ข้างบนพวกตุ่มก็เป็นสเตนเลสหมด
ลงไปเลย
ไล่เบาครับคันนี้ไล่เบาไล่เบายันกระเป๋าตังค์เลย <laughs> โอ้อย่าว่าสิเอาหนวดยาวซ้ำนี่ทุย
อยาก ไม่ ปากภาษาเพชรเจริญ
บื้อ
ว่าเลยเขาเราจะขอเคี้ยวอะไร
ตอนนี้ออกเลยเนาะ
เดี๋ยวเราจะเอาไปลองครับ
เก้าสิบ
โอ้ยเสียหัวเพิ่นเลยตะ
อีหยัง
เสียหัวเพิ่นเลยว่ารถเกี่ยวของเกี่ยว
โอ้เพิ่นว่าเพิ่นขังที่เพิ่นไปเกี่ยวเขาเอากุญแจไป
ว่าแต่ว่ากูแจกูก็ไปมันกูเงินไหลเลยอ่ะ
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นขังคักเติบละเพิ่นเอารถ
โอ้ยกูว่ากูแก้มันคล่องกันแล้วนะแม่เอ้ยแก้ไปเสีย
มันมันโตมึงมันโต
บ้านเราว่าไปรอบนี้สบายกุญแจว่าไปยักตัวครับ เออเพิ่นสิว่าเพิ่นขังเติบที่ไปหอดเกี่ยวเขาบ่ทันแล้วพอให้อยู่ อีโบ
ไปเวลารถเสียพอดีเลย ไปหมดจอเลยลูก
ได้จังหวะพอดีขายอาจารย์ก่อนหน่อยนึง
ยาว
คุยไว้เป็นกิโลครับตอนโชว์สองขีดครับปลาเรา นี่ครับใบแท็ก ใหม่หมดเลย โรลเลอร์ฝั่งนู้นใหม่หมด ฝั่งนี้ยังดีอยู่ ทำสีแค่นี้นะครับ เน้นสายคลีนคลีน น่าจะพรุ่งนี้ครับเพราะว่าเลิกโกหกแล้ว เลิกตัวแล้วครับ ตัวมาหลายครั้งครับ แล้วครั้งนี้เราก็จะตัวอีกครั้งหนึ่ง
ผมมากับเหตุการณ์เดี๋ยวกู
เออข้างมันจะได้แม่งเดียว ข้างไปน้ำเป็นข้างเราตัว
เออ
มันดีวะ
ทางอู้ ทางก็ทำไม่ได้อู้มันก็มืดคักเถอะวะ เพิ่งไง ป๊าดวงเว้นนี่แดดว่าสั่น ไปหาปลาเราวงรถเสียวงเว้นนี่วื้อมันคือหัวจีแตก เบิ่งครับเบิ่งมันตก สายคลีนครับสายคลีนเอาแบบคลีนคลีนสะอาดสะอาด ไม่ต้องใส่ไฟไม่ต้องใส่ไฟดอกเถียเถีย
รถของเจอแต่ย่ำเล่นเหรอเอานี้มาเบิดเลย
เออเกี่ยวแต่ย่ำเว้นก็เอาเงินไปเอารถไปใส่เงินมาบ่หมดแล้วครับ
สตาร์ทเป็นสิที่เดียวตาเอ้ย
ฮะ
แล้วในสตาร์ทที่เดียวแม่จะแค่จับมือ ลงสวรรค์มือไป
ใส่ใส่จี้เอานะ
เออ
เออ เนี่ยครับทำสี แค่นี้ก็ดูดีแล้วครับ สะอาดสะอาด เดี๋ยวเดี๋ยวยกลูกดาวใส่น่าจะพรุ่งนี้แหละ ดาววางอยู่นู่น
สำหรับใครที่ติดตามนะครับก็น่าจะปีหน้าแล้วครับ
ส่วนใครที่ รอชมคันนี้นะครับก็
เดี๋ยวอยู่บ่หวัง
เตรียมตัวไว้เลยประมาณปีหน้าได้ดูแน่นอนครับคันนี้
ปูน ปั๊มนี่
คันนี้ป๋าเราจะรับผิดชอบ
เอาว่าฝนตก ยกปั๊มใหม่ ต้องยกปั๊ม ปั๊มยี่สามบ่เอาได้ขาย
ขาย
เออไปใช้ยี่สองอีก
เออ มันต้องเอาไปเช็คก่อนวะนี่วะ
บ่ใส่แบบรู้ๆนี่เรา
โอ้แม่งบาดนี่ เอาละบาดนี่ มันจัง
นะนะ
โอ้มืดฝ่ามั่วดินเลย เบิ่งเบิ่งมันมันตกแบบไหนนี่ เงือดไหล ตกว่าแม่นหนาฝนเอาโลดย่ำเกี่ยวเขานี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เอาละครับเทมาแล้ว บึมบึมเลย โอ้ รถเกี่ยวคันที่เอาไปเทสก็จอดไว้นาครับนี่เอาเทเลอร์มาแล้ว วายตกแล้วพี่น้อง เรียบร้อย โอ้ โอ้ แม่งฝนบักยางแห้งเลยบัดเนี่ย พาเราจะไปส่งร้านครับ อู้ เอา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  อุ้ย อู้ลมแม่พี่น้องมึงหูนะ เอ้ย ว้า อู้ โอ้ โอ้น่ากลัวจังเลยพี่น้อง โอ้หนาวเลยเด้อบัดนี้วงเว้นฮอน ตอนนี้หนาว อู้เอาเอาเอาคลิปนี้สำเร็จแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ